ซาร่า มาลากุลคลอดลูกแล้ว ลูกชายคนที่สอง พี่ชายเห่อน้องสุดๆ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เธอได้เผยโฉมลูกน้อยให้แฟนๆได้ติดตามบนอินสตาแกรมนะครับซาร่า มาลากุลได้เห็นกันชัดๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นข้อความว่า ฟินิกซ์ซีหยวนกรุ๊ป เจ็ดสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือวันเกิดของลูกเธอนั่นเองนะครับซึ่งภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพที่ลูกน้อยกำลังดูดนมอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่นะครับสุดอบอุ่น อีกทั้งยังมีพี่ชายอย่างน้องแซนด้านะครับและสามีนักธุรกิจนะครับแพทริกนะครับคอยดูอยู่ใกล้ๆไม่ห่าง และดูเหมือนว่าพี่ชายเนี่ยจะเอ็นดูน้องชายไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองอีกครั้งด้วยนะครับ ลูกชายน่ารักมากๆเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง